สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natvalun Channok เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ สอง วันนี้จะมานำเสนอตัวแบบธุรกิจของฉันในรายวิชา สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอเดียสู่ความเป็นผู้ประกอบการค่ะ โดยธุรกิจที่เลือกทำนะคะ จะเป็นธุรกิจซุกี้โรลเพื่อสุขภาพค่ะ โดยตัวซุกี้โรลเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีกลุ่มลูกค้าหลักเป็นกลุ่มนักศึกษา คนวัยทำงาน ที่มีอายุตั้งแต่ช่วง สิบเก้าถึงสี่สิบ ปี หรือกลุ่มคนรักสุขภาพ หรือกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบต้องการความรวดเร็ว ตัวซุกี้โรลจะเน้นทานสะดวกรวดเร็ว มีหลากหลายรสชาติให้เลือก หมูไก่กุ้งเห็ด มีสารอาหารครบถ้วน ปลอดภัยไร้สารพิษ สะอาดอร่อยสดใหม่ ราคาถูกเข้าถึงง่าย low sodium และ low fat ค่ะ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าในการให้ข่าวสารจะเป็น Instagram Facebook TikTok ส่วนช่องทางการขายจะมีทั้งหน้าร้านเช่นที่ Biz Mall แล้วก็ Delivery จะเป็น Grab กับ Food Panda ในการประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโปรโมทโปรโมชั่นก็จะเป็นทาง ไอ จี Facebook TikTok ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกไส้หรือว่าความปลอดสารพิษของเมนูของเรา ต่อมาคือแหล่งที่มาของรายได้ รายได้จะได้จากการที่ขายซุกี้โรลเพื่อสุขภาพทั้งทาง Biz Mall แล้วก็ทาง Delivery ตัวกิจกรรมหลักที่ทำคือการจัดหาวัตถุดิบเพื่อมาทำเมนู จัดหาบรรจุภัณฑ์ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย โปรโมทกิจการ ทำซุกี้ให้มีหลากหลายไส้ เจ็ด ก็คือทรัพยากรหลักก็คือเงินทุนแล้วก็ผักปลอดสารพิษกับวัตถุดิบต่างๆ ที่จะนำมาทำเป็นเมนูอาหาร พันธมิตรหลักก็คือโรงงานบรรจุภัณฑ์ โรงงานปริ้นโลโก้ บริษัทขนส่ง Delivery และก็ตลาด Biz Mall ต่อมาคือต้นทุน ต้นทุนจะมีต้นทุนวัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์ การออกแบบโลโก้ ต้นทุนสถานที่ที่เป็นเปิดหน้าร้านก็คือ Biz Mall ค่ะ และจากการสำรวจตลาดนะคะ โดยใช้ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช พบว่า Who ใครซื้อ เป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบ ปีจำนวน แปด คนนะคะ มีคณะพยาบาลทั้งหมด หก คน นิติศาสตร์ หนึ่ง คน และคณะแพทยศาสตร์ หนึ่ง คนค่ะ What ซื้ออะไร ซื้อซุกี้โรลเพื่อสุขภาพ Why ซื้อทำไม ส่วนใหญ่จะซื้อเพราะ low sodium low fat ได้สารอาหารครบถ้วน สะอาดปลอดภัย มีความหลากหลายเอ่อหรือว่าซื้อเพราะอยากรักษาสุขภาพ มีความเร่งรีบในการใช้ชีวิตค่ะ Who ใครมีอิทธิพลที่ตอบมากสุดคือเพื่อนแนะนำรองลงมาก็คือตัวเองแม่ค้าหรือการโปรโมทผ่านทาง ไอ จี Facebook TikTok ค่ะ When เมื่อไหร่ ส่วนใหญ่จะซื้อช่วงเร่งรีบ เช่นก่อนไปเรียนหรือหลังเลิกเรียน หรือว่าตอนที่อยากกินหรือหิว หรือเป็นช่วงที่อยากลดน้ำหนักค่ะ Where ที่ไหน ส่วนใหญ่จะซื้อที่ Biz Mall แล้วก็ Delivery ผ่านทาง Grab ค่ะ How อย่างไร ส่วนใหญ่จะเลือกซื้อเมื่อมีปริมาณที่เหมาะสมกับราคา หรือจะซื้อจะสนใจซื้อมากเป็นพิเศษตอนที่มีโปรโมชั่นหรือสินค้ามีความหลากหลาย ดึงดูดน่าสนใจค่ะ นี่คือ Business Model Canvas ก่อนที่จะไปทำการสำรวจตลาด โดยใช้ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ ดังที่กล่าวไปตอนต้น และนี่คือ Business Model Canvas หลังจากที่ไปทำการสำรวจตลาดมานะคะ ตัวกลุ่มเป้าหมายหลักจะยังเป็นเหมือนจะยังเหมือนเดิมก็คือกลุ่มนักศึกษา คนวัยทำงานอายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงสี่สิบ ปี กลุ่มคนรักสุขภาพ หรือว่ามีความเร่งรีบในการใช้ชีวิต เอ่อในส่วนของคุณค่าของผลิตภัณฑ์จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ เพิ่มน้ำจิ้มให้มีความหลากหลาย เนื่องจากในแบบสอบถามเนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งที่บอกว่าอยากให้มีความหลากหลายของน้ำจิ้มมากกว่านี้ เพราะว่าจะคิดว่าน่าสนใจมากกว่าที่มีไส้หลากหลายไส้ ส่วนในเรื่องของช่องทางการเข้าถึงลูกค้าจะเพิ่มในส่วนของเอ่อบริการ Delivery ก็คือเพิ่ม ไลน์ แมน เข้าไปเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น ในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกค้าเนื่องจากเอ่อในแบบสอบถามเนี่ยมีลูกค้าตอบมาว่าจะสนใจมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่ามีการจัดโปรโมชั่น เลยจะมีการ add โปรโมชั่นเข้าไป เช่นซื้อ สอง แถม หนึ่ง หรือว่าหากมาซื้อครั้งแรกจะได้รับการลดราคาค่ะ ส่วนในเรื่องของเอ่อแหล่งที่มารายได้จะยังคงเป็นเหมือนเดิม ก็คือเป็นรายได้จากการขายสุกี้โรลเพื่อสุขภาพ ต่อมาคือกิจกรรมหลักเอ่อเนื่องจากลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอยากให้มีความหลากหลายของน้ำจิ้ม จึงต้องเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มความหลากหลายของน้ำจิ้มเข้าไปด้วยเอ่อในส่วนทรัพยากรหลักก็ยังคงเหมือนเดิมคือเงินทุนแล้วก็พวกต้นทุนวัตถุดิบอะไรอย่างงั้น แล้วก็ต่อมาเป็นพันธมิตรหลัก เนื่องจากต้องเพิ่มช่องทางการขายก็อาจจะ add เพิ่มในส่วนของเอ่อบริษัทขนส่งก็คือ ไลน์ แมน ค่ะ ในส่วนของต้นทุนยังคงเหมือนเดิม ก็คือต้นทุนวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์การออกแบบโลโก้ ต้นทุนสถานที่ก็คือหน้าบิสวอลเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ